รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายนะครับ กับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม Zero Waste เป็นเรื่องจริงหรือเพียงแค่ความฝัน ตอนที่ 2 สถานการณ์ปัญหาขยะ และการจัดการของประเทศไทยนะครับ คุณผู้ฟังครับดังที่เราทราบกันดีนะครับว่าขยะเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อน วิธีแก้ไขปัญหาขยะที่ดีที่สุดก็คือ ต้องหยุดพฤติกรรมการก่อขยะโดยไม่จำเป็น เริ่มจากการลดปริมาณการใช้ทรัพยากร หรือนำผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วนะครับมาใช้ซ้ำควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบการจัดการขยะ การคิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อจัดการขยะที่เกิดขึ้นแล้ว จึงสามารถทำให้แนวคิดเรื่อง Zero Waste ที่ต้องการลดปริมาณขยะจนกลายเป็นศูนย์มีโอกาสเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ การที่จะลดการก่อขยะให้ได้ผลนั้นนะครับต้องอาศัยปัจจัยหลายด้าน ตั้งแต่การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกให้คนในสังคม ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อขยะที่ตัวเองก่อขึ้น พร้อมๆ กับการออกมาตรการนะครับหรือว่ากฎหมายต่างๆ เช่น อัตราค่าธรรมเนียมการจัดการขยะมูลฝอยตามปริมาณที่ทิ้ง โดยผู้ทิ้งขยะนะครับที่ไม่มีการคัดแยกหรือว่าก่อขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ จะต้องเสียค่าจัดเก็บขยะในอัตราที่สูงตามปริมาณขยะที่ทิ้ง เพื่อให้เป็นไปตามหลักการนะครับผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่าย ในขณะเดียวกันนะครับต้องมีการบังคับใช้กฎหมายตามแนวทาง EPR หรือการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการ ซึ่งในหลายประเทศนะครับได้ดำเนินการแล้ว พบว่าสามารถช่วยลดสัดส่วนขยะที่ต้องนำไปฝังกลบไปได้มากนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็ช่วยเพิ่มสัดส่วนของขยะรีไซเคิล ส่วนประเทศไทยนะครับแม้จะมีการพูดถึงหลักการเหล่านี้ แต่ในทางปฏิบัตินะครับก็ยังไม่มีกฎหมายรองรับ เพื่อบังคับใช้อย่างเคร่งครัดเป็นระบบและทั่วถึงครับ สาเหตุที่ทำให้การจัดการขยะของประเทศไทยขาดประสิทธิผลนั้น นอกจากจะเกิดจากความล่าช้าเป็นอย่างมากแล้วนะครับในการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และการบังคับใช้กฎหมายแล้ว ยังพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ เห็นว่าการคัดแยกขยะเป็นเรื่องยากและเสียเวลา การแบ่งประเภทขยะ และวิธีการคัดแยกของแต่ละหน่วยงานก็ต่างกันทำให้เกิดความไม่แน่ใจว่าควรคัดแยกขยะอย่างไรดี การบูรณาการความร่วมมือ และการสนับสนุนอย่างเป็นระบบนะครับจากภาครัฐ จึงนับว่ามีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จเป็นอย่างมาก รัฐควรประชาสัมพันธ์นะครับและรณรงค์อย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการออกกฎหมายควบคุมผู้ประกอบการ ให้ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ง่ายต่อการแกะแยก ทั้งในส่วนของฝา ฉลาก หรือส่วนประกอบต่างๆ และควรเพิ่มผลิตภัณฑ์นะครับที่สามารถใช้ซ้ำหรือว่ารีไซเคิลได้ ข้อสำคัญต้องสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนว่าขยะที่แยกแล้ว จะไม่ไปจบลงที่หลุมฝังกลบ อีกทั้งนะครับควรจัดให้มีกระบวนการรับฟังปัญหา และความต้องการของชุมชนเป็นระยะ และข้อสำคัญต้องจัดสรรงบประมาณ สนับสนุนต่อเนื่อง รวมทั้งมีการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ เช่น จัดตั้งถัง และจุดทิ้งขยะ แยกประเภทตามชุมชน และกำหนดเวลาการจัดเก็บขยะ แต่ละประเภทอย่างชัดเจน จนคนในชุมชนนะครับเกิดความเคยชิน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน ซึ่งที่ผ่านมานั้นนะครับชุมชนที่ประสบความสำเร็จในการจัดการขยะ มักเกิดจากวิสัยทัศน์ของผู้นำชุมชน และความร่วมแรงร่วมใจภายในชุมชนเองนะครับ ซึ่งก็มีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศครับ และนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 16:55 น.สำหรับวันนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วกลับมาติดตามได้ใหม่ สวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect